มือใหม่
เอาเธอได้ม33บอก
มือใหม่หัดแงะ
ตอนนี้กำลังทำการ
เออมันใช้รวมเป็นก้อนได้ไหมออยได้
บอนไซต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ
เอออยากเบิกเงินอยู่นะ
มีร้อยละไหม
อยากเบิก
หักไหม
หัก10%ป่ะ
นี่เป็นผู้ที่จบทางด้านของเกษตรโดยตรงนะครับ
5%หรอ
รอก้อนสุดท้ายมาได้ไหม
ลุงตัก
รอ
และมีความรู้เรื่องของการบอนไซ ต้นมะพร้าว
นะ
รวมไปถึงต้นตาลแล้วก็ไม้อีกหลายชนิดด้วยกัน
เราแชร์หมดเลย
มีหลายๆคนก็สนใจทักเข้ามานะครับว่าการบอนไซต้นมะพร้าวทำอย่างไร นี่นะครับอุปกรณ์ก็ง่ายๆครับ ขอให้มีมีดคมๆ
สามคมสี่คม
ตอนนี้ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าคนที่ทำเนี่ยมีภรรยาหรือยัง ดูแล้วนะครับดูการตัดทรงผมน่าจะโสดนะครับ
แงะไว้นะนี่
มีความใส่ใจเก็บรายละเอียดนะครับทุกขั้นตอน สิ่งที่ต้องเตรียมต้องกระแป๋งต้องขอให้เป็นสีส้มนะครับ
เธอเอา
คือมันนั่งนี่ ไปไหน เปรี้ยวอ่ะ
เดียว
อุ้ยอย่าจับ
เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับว่าต้นนี้ จะเป็นหรือจะตายต่อไปนะครับนี่เป็นระดับอาจารย์ที่จบทางด้านของ ปริญญาโทเกษตรศาสตร์นะครับนี่เลย บอนไซมะพร้าวน้ำหอมนะครับ